สวัสดีครับ วันนี้พามาดูไมตี้นะครับ เครื่องเบนซิน 2Y เล่มหายนะครับ มี เอกสารหน้าเล่มบัตรประชาชนนะครับ เอกสารชุดโอนลอย ภาษี 64 นะครับ สามารถต่อภาษีได้ปกติ ภายนอกไม่ค่อยสวยนะครับ ช่วงล่างดีพวงมาลัย power สำหรับเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ตอนนี้ระบบแอร์ยังไม่ได้เช็คนะครับ ทุกอย่างระบบทุกอย่างใช้งานได้ คอนโซลภายในครับ ไม่น่าเกลียด เบาะหนังนะครับ มีขาดบ้างตามสภาพ เราทำการดูดฝุ่นนะครับ เก็บรายละเอียดความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ รถใช้งาน2ระบบครับ แก๊ส LPG แล้วก็ใช้เบนซินนะครับ ต่อสวิตช์สับให้เรียบร้อย ล้อแม็ก4ล้อครับ แม็กเดิมช่วงล่าง คัสซีสวย นะครับ คัสซีสวยไม่มีดามนะครับ เครื่องเกียร์ดี เฟืองท้ายไม่หอน พื้นกระบะมีผุนิดหน่อยนะครับ ถังแก๊สวางหลัง พอเก่งสีมีร่อนแต่ไม่ผุไม่รั่วนะครับ คันนี้ก็ราคา 27,000 บาทนะครับ สามารถ โทรติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์ 087-188-2272 นะครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบอีกหนึ่งช่องทางนะครับ ช่องทาง YouTube ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องกัน นะครับ เครื่อง 2Y เครื่องเดิมนะครับจากโรงงาน เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับ เบรกอยู่ดี เบรกคลัตช์ไม่มีปัญหานะครับ เป็นเครื่องคาบู เดี๋ยวติดเครื่องครับ ดูฟังเครื่อง ครับ เครื่องติดง่ายนะครับ ติดง่ายเดินเรียบ ระบบความร้อนปกติ27,000 บาทครับ หารถเข้าไร่เข้าสวนนะครับ ค้าขาย ไปต่อภาษีใช้งานนะครับ 27,000 ราคาเบาๆ ย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0871882272 ครับ สนใจโทรมาติดต่อสอบถามได้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ